สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พอลล่าจะมาทำผัดไทย อันนี้ซอสผัดไทยพอลล่าทำเองนะคะ ไม่ได้ทำมาวิธีทำให้ดูนะคะ ทุกคน แบบทำแบบสไตล์พอลล่านะคะ ก็จะมีน้ำมะขามเปียกนะน้ำตาลปึกนะคะ กวนเข้ากันแล้วก็มีถั่วลิสงมีกุ้งแห้งนะคะ ทุกคนเป็นสูตร ทำเองสูตรแม่บ้านนะโฮมเมดนะคะ ไม่มีสูตรตายตัวค่ะ ปรุงตามใจชอบนะคะ ต่อไปก็มาตั้งหม้อผัดไทยเลยค่ะ ผัดไทยกุ้งแห้งค่ะทุกคน นี่ค่ะจะมีกุ้งแห้งนะคะ แล้วก็มีผักแป้นนะผักกุ้ยช่ายนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ ผัดไทยพล่านะคะ ไข่ไก่สีฟองค่ะ มีเส้นผัดไทยนะคะหนึ่งถุงนะคะ ตัวนี้ แช่ไว้ประมาณห้าชั่วโมงเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ใส่น้ำมันมะกอกค่ะ ก็ใส่ไข่นะคะสี่ฟองไปเลยค่ะ มันจะเป็นกุ้งแห้งแช่น้ำจนเขานุ่มเลยนะคะ ทุกคนเอามาผัดกับไข่นะคะ ผัดไทยกุ้งแห้งค่ะ จากนั้นก็ใส่เส้นลงไปเลยนะคะทุกคน จากนั้นก็นะคะ น้ำผัดไทยทุกคนใส่หมดหม้อเลย นะคะ สูตรนี้อร่อยมากเลยแหละทุกคน เราชอบเป็นไหมก็ปรุงรสตามที่เราชอบนะคะ ทำอันนี้เป็นเหมือนผัดไทยโบราณเนาะกุ้งแห้งค่ะ เข้ากันเลยนะคะ อันนี้ผัดไทยได้ที่ก็โรยด้วยผักกุ้ยช่ายนะคะทุกคน ไปเลยค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะผัดไทยมีผักกุ้ยช่ายนะทุกคน เส้นนุ่มเหนียว เหนียวนุ่มอ่ะทุกคน อร่อยมากเลยค่ะ น้ำซอสเยอะดีนะคะ แต่เส้นเขาไม่ได้เละนะคะทุกคนน่าทานมากเลยค่ะ นี่คือผัดไทยพอล่านะคะพอล่าก็จะเสิร์ฟคาหม้อเลยนะคะทุกคนง่ายๆนะคะ สูตรน้ำผัดไทยสำเร็จรูปของพอล่านะคะทุกคนอร่อยค่ะนะคะชิมแล้วนะคะ
ผัดไทยกุ้งแห้งนะคะ ทุกคนง่ายๆแบบสไตล์ Paula นะคะทำออกมาแล้วเส้นนุ่มหอมอร่อยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ